สวัสดีครับพบกับผมใน YouTube Channel Mew Mazda นะครับ วันนี้ก็ผมจะพามาเพื่อนๆมาชมนะครับ เป็น Mazda 2 1.3 SP Sport สี Poly Metal Grey นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องเบนซิน Mazda 2 นั่นเองนะครับ ราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ 690,000 บาทนะครับ สำหรับรุ่นตัวท็อปนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ไล่มาที่ด้านหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวรุ่น SL ไม่มีนะครับ รุ่น SP เราจะมีกล้องด้านหน้ามาให้ ก็คือจะเป็นกล้องรอบคันเลยนะครับ 360 นะครับ ซึ่งรุ่น SL ก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน ถัดมาเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็ยังเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับ ตัวยางเนี่ย เป็นของ ดันลอปนะครับ ซีรีส์จะเป็น 185 65 R15 นะครับ สีล้อแม็กตัว SP กับตัว SL เนี่ยสีจะต่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นล้อแม็กแท้เหมือนกัน โดยสีตัว SP จะอ่อนกว่า นะครับ ส่วนที่ 3 ครับที่ต่างจากรุ่นรองท็อป SL ก็คือจะเป็นระบบแจ้งเตือนรถในมุมอับสายตานะครับ ABSM นั่นเองนะครับ ตรงกระจกข้างเนี่ยก็จะมีเพิ่ม ในส่วนของระบบแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ด้านหลังครับเซ็นเซอร์ 4 จุด พร้อมระบบกล้องมองหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในตัวรถนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีเดียวกับรุ่น SL นะครับ หน้าสัมผัสเนี่ยจะเป็นผ้าอาคันทาร่านะครับ แผงประตูก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นผ้าอาคันทาร่านะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังนะครับ ไฟหน้า มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อม Paddle Shift ด้วยที่มีมาในรุ่น SP มีปัดน้ำฝนออโต้นะครับ หน้าจอ Active Driving นะครับ ก็มีมาให้ นี่ก็จะเป็นภายใน จอ MZD Connect นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Apple CarPlay ด้วยนะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็ออโต้แน่นอนนะครับ ในรุ่นท็อปสุด ตัวนี้จะเป็น Center Commander นะครับ ที่เอาไว้ควบคุมตัวหน้าจอ MZD Connect พวงมาลัยครับ Multi Function นะครับ ด้านซ้ายมือเพิ่มลดเสียง ปรับเปลี่ยนเพลงรับสายวางสายนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นระบบ Cruise Control ที่เป็นระบบล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดปิดฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเป็นรูปตัว P นะครับ ตัวนี้จะเป็น ปิด เสียงตัวเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย เราสามารถสั่งปิดได้ ตัววิวก็คือเรียกดูกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ อันนี้บริเวณด้านหลังนะครับ มาสด้า2ก็จะมีให้เลือกนะครับ ทั้ง 4 แล้วก็ 5 ประตูนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบทรงแบบไหนนะครับ ราคาเท่ากัน ปุ่มเปิดนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีแผงกั้นสัมภาระนะครับ ในส่วนของตัว 5 ประตูสปอร์ต สีนี้จะเป็นสีใหม่นะครับ Poly Metal Grey นะครับ ไม่มีเพิ่มค่าสี สำหรับใครที่อยากได้อะไรแปลกใหม่นะครับ ก็ ลองเลือกเป็นสีนี้ได้ ถัดมาด้านในนะครับก็ปุ่ม Push Start นะครับ ตัวตรงนี้เนาะก็เหยียบเบรกแล้วก็กด Start ได้เลยนะครับ หน้าปัด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเรา start รถเนี่ยตัว Active Driving Display ก็จะเปิดพร้อมใช้งานทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกล้องรอบคันนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องด้านหน้า พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ก็เวลาที่เราอยู่ใกล้วัตถุ ก็จะมีเสียงอะไรขึ้นมา กล้องหน้าในรุ่นท็อปก็จะประมาณนี้ เลือกมุมมองได้นะครับ ก็ใช้กดตัวนี้เอา นี่เป็นด้านข้าง กล้องด้านข้างจะอยู่ใต้กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ด้านข้าง ส่วนกล้องหลังก็จะทำงานเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มีเส้นตำแหน่งบอก สีแดง 50 เซน นะครับ เส้นแรกเลย แล้วก็ 100 เซน 150 เซนตามลำดับนะครับ ก็สรุปคร่าวๆนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาจากในรุ่นของ SL ตัวรองท็อปเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ อย่างที่ 2 เป็นระบบกล้องรอบคัน อย่างที่ 3 Paddle Shift นะครับที่เปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัย แล้วก็อย่างที่ 4 จะเป็น ระบบ Advanced Blind Spot แจ้งเตือนรถในมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ อยากได้ระบบความปลอดภัยเยอะๆนะครับ ไม่ได้ติดเรื่องของ budget ก็ เลือกรุ่นท็อปเป็นแนวทางได้นะครับไงคุณผู้ชมที่เข้ามาชมณตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ สำหรับทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ สนใจแคมเปญนะครับ หรือว่าจะปรึกษาในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็ add Line มาหรือว่าทักมาสอบถามได้นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ